ลูกลืมพ่อลืมแม่เพื่อนมันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพื่อนมันบ่ถูกเปรียบเทียบแล้วเฮ็ดหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่ก็บ่ตายดอกแม่คนดีไปใส่ก็บ่อึดตั้งแต่หมู่อย่าสุเป็นคนรู้ผิดที่ผิดคองให้ไปตามทำนองอาจารย์สอน อาจารย์บอกอย่าเป็นคนปอกลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเรียนน้ำพอเพิ่นว่าก่อน้ำคู่ผู้ใดดู ผู้นั้นใด เธอทูนไว้จังแม่นดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจักนั้นหูจักนี่ทุกทุกอย่างบ่มีเสียส่วนตัวผมบ่แม่นศิษย์ลืมครูสิเถิดทุนบูชาไว้ บ่คือคนบางคน เพิ่นสอนมาดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้ง เที่ยง ลำจนมีชื่อเสียงจ้างไปสอนในแต่เขา โอ้ยความเบา บักโยนดาว ส่วนตัวผมหมอนัทวุฒิว่าให้เบาก้าวเล่าดูถูกให้เสียให้ดอกแม่ลำมือนี้จังว่าสาทุนเด้อพอคู่สังวานน้อยดาวเหนือให้แนมนำสองทางน้อยแจง ให้เป็นแสงเทียนไต เป็นแสงไฟแกงสว่าง คุณอาจารย์นำทางเป็นแสงไฟและส่องแจงมาลำลอง เอ่ยให้มวนดีว่าลำลอง ให้มวนดี เด้อคนฟัง โอ้ยโอ้ยเด้ โอ้ยน้อ น้อย ลันนา เอาเงาเหมือนว่าแค้น เฮ้ยเฮ้ยอ่ะในรอบนี้ เริ่มอุ่นเครื่องก่อนเด้อแม่เด้อก่อนที่ใส่ดนตรีอุ่นเครื่องใส่แค้นจากหน่อยก่อนหรอกว่าก่อนเด้อแม่เด้อ เฮ้ย
ข่อยว่าออนซ่อนหมอลำดาวเหนือ ออนซ่อนมองเพิ่นกระทืบแป้นนี่ละ
อ่ะวันนี้ทืบรวด
โอ้หัวใจสิไว้ตาย
ทืบรวดคนพระบาดอกอาจารย์ค่อนไหว เออแฟนเพื่อนดีอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยขยืนพี่ซะนะ
คอนไหวทืบบ่แค้นกับมักย่องมักย่องนี่แหม่
พยาน
อ่ะดึงเขามาแค้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาฮักนี้พ่อว่าแล้วนอหลักยังหนึ่งตอนนี้ดันดอนโดงงาปลาโมพันสันหลักบันนันดันเดินเข่าน้ำโมเมาเก่ายังเดือนพระโคสาจันทางนะโมนอแม่นเก่าจะมาเที่ยวดันดงดันในนี้ท่านขันนะโมแปดดังสมุดหนังสือไหหลายสุดดงดันดงดันลงพัดเหลือกินทะเลกินปันปีนจักนันเดือนันเดือนันเดือจักนันนานันนานันนาจากบ้าหนังสือกินมันกะมนได้ไก่ยายกูจงฟังและประโยชน์ยังยานาโมอันพงสั้นหลวงพระตูตายยานไปอาจันดูตังหนังสือจงบังบังลุงบังบังบังป่าอาดนุ่มสอบสันตีได้เมินกันละพอออกจากอันแม่นสั่งเดินฟังฝนมา เอาละฮะนี่ละพอออกจากหันแม่นสั่งเดินฟังฝนมาจังได้เป็นนะโมโมโตลงเก่าโมโตลงเก่ากุสโลสังเก่าฝนมาเก่าแยงเฮานั้นแล้วเห็นป่าสองแจงเที่ยวดันโดงดันเมืองอันนั้นชื่อเมืองดีสันลีเจ้าเศรษฐีทำบุญส่งไฟสั่งสั่งถึงมองไปหน้าถึงมองไปนาตาลีปังบางบางนานนานานเด้อไปยอดพอวอนะโมโมโลใจสู่โมโล โมโลละกะมนแก่นจะมาเลียนเลียนเลียนไหลไว้ไว้เกียงนางยังเดินยังไว้แขนให้มาจำทางเลียงเลียงละผู้เลียงต่ำสอนลุงสอนดิ่งบอนสนทาลาอยู่สอนลุงสอนสอนสาบอายับเดินว่าละครับว่าละครับว่าละครับผู้รับลงกลางน้ำคุณสะโลเด้อเมนโลกับโลกาปอดปองแล่นั่นแล้วนั่นดาละเห็นน้องปาดดาละเห็นน้องสองดูและเห็นบ่ลูกคู่ในมุนโมสามกายับเดินนำฉันกันมาทางเจ้ามีก่อนไหนใบเจ้าทางหน้าโมโตวายันแต่ข้าอื่นก่อนตอนแก่มาจากไหนบัดนี้ได้บัดนี่ได้ยกย่างเดินไกลเห็นประไพบ้านผ่านบ้านการริมบ้านสาลันเดือลานน้อยทางหน้าโมเจ้าต่อยเห็นตยอดเพราะว่าผู้ใดพอดังเก่า
เราอายุเท่าไหร่เสียงเราคือเด็กหน่อยอยู่ เสียงเราคือเด็กหน่อยอยู่ แล้วเราเป็นเด็กหน่อยอยู่บ่
หน้าหน้าล้วนแขนส่วนไว้ก่อนพอนั้นนะ เอาขอเสียงคนบักมวนแน่ ขอเสียงคนช่วยไปนาแน่
น่าจะไม่ถึงสามสิบเนาะ
อาดมาดังแข้งแต่อีเมีย เอาเสื้อซาเพื่อเป็นการน่านเพื่อเป็นประโยชน์สีมาลึงตึมต่ำเจ้ายาวไปเลยจานลูก เอาในรอบนี้อื่นพี่อื่นออกมาป้อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เอาเด้อผู้นี้ละพอตะเบิดตอนจะมาเที่ยวเด่นเสือดยางลาเด้อแม่ต่างกับมาโมงผูผมผมมาส่งซึ่งเซลให้แล้วก็มีโยกใจโยกใจโยกจะมาไต่กันแล้วก็สารพีนางเด้อศิลานวลจะมาจับจุดจับใหญ่ตาวันสายแม่นสวยจะมาสวยทองแดดซองมาเด้อุนอดอกเดิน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 เด้อลุงเดินเฮ้ย ถือว่าเธอแรกได้มาพบพ่อกันไหมคือหน้าเห็นป่าคือหน้าเห็นเขาลูกเต่าเห็นพ่อเห็นแม่กันดีอกดีใจเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยเฮ้ย เอาเด้อผู้นี้ละพอพี่นั่งเด้อศิลาจากน้องจากบอกกลางทางกันละกะว่าแล้วนั่นเดินแล้วบางคนเกี่ยวมองแล้วแล้วมาลำสู่ผู้พื้นที่ต่างกันละข้าวเด่นเดินสั่งอาเอินสั่งโอเอินสั่งอาเด็กนอดวนเด้อแม่เด้อพ่ออย่างสอยองเดียวน้องจะมาเที่ยวไม่หูไม่พอเบิดหูไม่ห้องวองมาจันมานี่วันแม่นนางเด้อกระโดดอย่างน้ำดูตัวน้องได้สรับอีดอกดูนดอกดูมีเรื่องแม่รู้ดอกดอกต่างดอกต่างกำดอกดงดุลละหอมดอกตุ้มใส่กระดางา เอาเด้อผู้นี้ละพอดอกกำปีก็มีดอกต่างดอกต่างต่างกระบะทางละผู้หอมดอกต่างไปกับบังอื่นลันหอมดอกข้างแม่นแดนสั่งละกะนิ่งน้ำดอกบวกไปหันไปหันกระโดดแห้งกูล้นกูล้นละผู้หอมดอกใหม่ ดอกใหม่ใบใหม่เรือแรงไม่ป้าแป้งไปมุมไปสุดเพิ่งบกตึงบึงก็บ่มีแก่งบ่แรงแรงก็บ่แรงดูดอกตะวันละบ่ดีอุนอดอกเดิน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 ลุงเดินเฮ้ย
โอ๊ย
มันเป็นยังไงเด้อในแม่หมอเราไฟยิงกับไฟเออหมอแค้นไฟใส่กับผู้นั้นผู้ยิ่งคือมุนเอเล่
กูเห็นมาไก่อยู่แหม่ เดี๋ยวมาหัวใจไว้ตายที่บุรีรัมย์ก็ได้เด็ประเดี๋ยว
เอาเด้อผู้นี้ละพ่อเอาเด้อผู้นี้ละแม่ก็มามาแล้วมามาแล้วบักดันล้ำตอนละแม่นมาแล้วมาเอาแนวมันใบมาเอาในตอนละแม่นไปวัดไปละวัดไปละวัดไปเด้อพ่อผู้ใดขี้ข ที่ก็บอกมีได้เห็นแนวซื้อเรื่องพอซื้อเรื่องแม่ก็บอกไปแล้วว่าซื้อว่านักวุฒินำเรื่องแม่สกุลดาวเหนือดาวเหนือก็คือเต่าผงผู้นั้นทางตู่มีก่อนละก็อูโอ้ละนอพ่อแม่พี่น้อง ที่นำมาลำเขาใส่กันผมนี่แหละครับซื้อว่านักถ้าพูดน้อยลูกบอล
เก้าอี้อยู่ทั้งเทิง
มีก๋วยเตี๋ยวฟรีอย่างงามเลยพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
คนลำเด้อเมียมาโดนพ่อเฮง
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
กันได้กินก็ละแม่นคำเบามือนี้มาน้องเห็นเจ้าเป็นเห็น
ไม่ไม่เก้าอี้ ก๋วยเตี๋ยวอะไรเขาขายตรงนั้นเหรอ
ไม่ไม่ขายเขาให้
แต่มาดูเอาวัดอากิริยาก็
ไม่ไม่กิน
มีแต่งามๆเลยเด้
แม่นซ้ำ ซ้ำนี่สิดีแต่ซ้ำใดบางคนบานี่ละแม่นพ่อใด
บอก อะไรนะ
พวกแม่บ้านทำสะอาดมาก
พ่อใดสมชื่อหรือมาบางคนบานี่ละ
บอก
เขาให้กินฟรี
แม่นสัมหมาสัมหมาละมาสมความเบาคนเท่านี้บ่ดีกะว่ากะละว่าเด้อนางดือเด้อนางดือเด้อเด้อนางดือ
ข่อยบ่เคยกินข้าววัดฟรี มีมีเก้าอี้อยู่ข้างบนน่ะเห็นไหม
นี่แหละพี่น้องเอ้ยลูกเต่าสองคุณว่าสามารถรับรองความถูกได้
เก้าอี้อยู่ข้างบนน่ะเห็นไหมสีน้ำเงินน่ะ
ว่าสิดีบ่ดีดีบ่ดีก็ย่าเฝ้าตี ดีก็ย่าเฝ้าย่องให้ฟังหูไว้หูเด้อพี่น้องเด้อ
เอาว่างมานี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ย่างไปเอาเก้าอี้มานะ
พี่ก็น่าเป็นพาไปซื้อ
เออนี่มานั่งตรงนี้เดี๋ยวจะถ่ายวิอันเนี้ยกำลังถ่ายทอดสดอยู่
อันห้อยนี่ห้อยเจ้าเป็นบ่เดียว นั่นไปว่าแล้วก็ ไว้ใจได้จังใดเนี่ย
สิบนิ้วผมขอกลับบ้านสิบนิ้วผมขอกลับบ้านเสียงจากหมอลำบอลเต็มส่งมาแต่ลำจงได้เมตตาแต่ลำจงได้เมตตาใส่กันโดนาเมียผมการตานเสียงบ้านบ้านหมอลำคนใหม่มันแม่นไฟซึมเศร้าที่เหมือนเงาเอาในใจว่าสวงเอาเสียงเพลงเสียงลำแก่งวงโอ้ยคือบัตรสืบในน้องแบกเพื่อสิพัง เจ้าข้าใจยังกับบอลแค่เขา เออเจ้าเชี่ยกันมึง โอ้ย แฟนลำจงได้เมตตาช่วยการุณาผมไปได้สวย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วยแฟนผมจะมวยผมไม่ลืมพระคุณในซอยเชียร์เด้อตากับผมณัฐวุฒิที่ว่าเล่นผมขาดผมณัฐวุฒิเสียงดังคือกองคือก้อยคือก้องคือคองในเสียงลองต่อเพลงมาเสียงส่งมาจากแฟนต่อลาทุกคนเมตตากับผมบ้างยืนรับเมตตากับผมด้วยกับผม บ้าง เอาวันนี้หาเพลงหาผมผมโลจาโน่อยากเล่าให้เธอฟัง เฮ้ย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 
บ่บังดอก เขามีมีเขาสิมา เขาก็แนมเครื่องเขาหมดตัว เขาสิมาเบิ่งว่าล่ำจังได๋
ให้ป้าไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่
ไปวะ
มึงเงินติ <laughs>
บ่กินบ่
เป็นตาแซ่บไหม แล้วเรากินอะไร เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ
ไปว่า ตักมานั่งกินอยู่นี่ก็ได้จ้ะ เอามานั่งกินอยู่นี่
ท้องฟ้าแจ่มดาวแซมใสใส คิดในใจว่า